และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ผมจะมาแจกปลากัด งอซึ่งผมจัดเอาไว้แล้วสามตัวเด้อสามรางวัลเฮ้ยมันพวงแต่กบยางกันเลยนะเฮ้ยเฮ้ยมั้นจะกัดกบยางวะ
อุ้ย อุ ย
เริ่มจากคนแรกนะครับ ได้แก่โอ้ ถ่ายยัง และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ผมจะมาแจกปลากัด ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนมันก็ถึงแล้วแสนวิวนะภายในวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาประกาศผลผู้โชคดีนะครับหลังจากที่ได้โพสต์ไปวันนี้เนี่ยเราจะมาแจกนี่เลย ว้าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ งอซึ่งผมจัดเอาไว้แล้วสามตัวเด้อสามรางวัลนี่ในคลิปนั้นก็คือเออมันมันแก่หมดแล้วแหละนะครับแต่ผมก็ยังเลี้ยงอยู่แต่มันก็ยังไม่ตุยนะแต่
ก็เลยเอาหนุ่มๆมาให้นี่
ใช่เอาหนุ่มๆเอาตัวสวยๆมาให้เลย นะนะมาดูตัวแรกก่อนตัวแรกเป็นไรโอ้ my god หม้อนะครับผมหม้อครับเอาเอาไปเอาไปกัดหรือเอาไปแบบว่า
เอาไปต้ม
เอาไปต้มได้นะครับเออประมาณนั้นเนาะตัวต่อไปนะครับโอ้ยตัวนี้สวยนะ เป็นหม้อเหมือนกันครับทุกคน โอ้โหน้ำเงินจ๋าเลยอ่ะดูดิ นี่ สวยๆครับผมสามารถเอาไปกัดหรือเอาไปดูผลงานได้ไปดูผลงานอะไรล่ะ เออเอาไปเลี้ยงนั่นแหละนะครับนะตัวต่อไปครับทุกคน ฟริงโอ้ยตัวนี้สวย
แดงจ๋าเลย
โอ้แดงจ๋าเลย ดูว่าฟอร์มโคตรได้เลย ดูดิเป็นฮาร์ฟครับทุกคน อุ้ยดูอ่ะหางไม่มีแตกนะครับหางไม่มีแตกเด้อ ดูดิพี่น้องเอ้ยบอกแค่นี้ละก็สำหรับผู้โชคดีนะเดี๋ยวผมจะมาบอกเออไม่บอกแล้วกันว่าช่วงไหนแต่ก็ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบนะทุกคนนะฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง ถึงเท่าไหร่ดิ
อ่าหนึ่งแสน
หนึ่งแสนนี่เหรอ หนึ่งแสนวิว
ภายในเดือนนี้
เออภายในเดือนนี้เหรอภายในเดือนนี้เออเรียกว่าถ้าลงไปปุ๊บก็มีคนดูแสนหนึ่งเลยก็เดี๋ยวเราจะแจกเลยแล้วกันนะก็ภายในเดือนนี้นะจ๊ะอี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 รายละเอียดก็เหมือนเดิมโอโจด้วยนะหรือว่าถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถดูได้คอมเมนต์เดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้นะแล้วก็สำหรับ ผู้โชคดีก็รู้รู้ว่าจะของโชคดีแล้วก็ แคป
รู้ว่าเจ้าของโชคดี
<laughs> รู้ว่าจะของโชคดีแล้วก็เออเดี๋ยวติดต่อมาที่เฟซนะเฟซนี่ส่วนตัวเลย นี่เดฟเดฟเดจ้ามีเฟซเดียวนะครับผู้ติดตามประมาณ แปดพัน ก็มีเฟซนี้เฟซเดียวถ้าเฟซอื่นน่าจะปลอมก่อนที่จะประกาศผลก็เดี๋ยวไปดูกันว่าปลากัดที่ผมไม่ได้รีวิวหรือว่าอัปเดตมานานเนี่ยมันยังเหลือตัวไหนกันบ้างแล้วก็มันจะมีตัวไหนที่ตุยไปแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกัน Let's go นี่คือปลากัดทั้งหมดที่ผมมีนะครับว้าวดูดู โอ้เจ็บๆผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปนะครับก็ยังไม่ได้กั้นไม่ได้กั้นฉาก ก็ประมาณนี้เลย มามาดูตัวแรกนี่นี่นี่ตัวนี้โคตรสวยเลยมาจาก พี เอส Betta Farm อุ้ยเฮ้ยมันพองมันพองใส่กบยางออกเลย
อุ้ย ไหนไหน
นี่นะเฮ้ยมันพองใส่กบยางนั่นเลยนะเฮ้ยเฮ้ยมั้นจะกัดกบยาง
อุ้ย อุ ย ปาด
อุ้ย อู้ของแท้นะอันนี้จะมาจาก
ปา
พีเอส
ด
ครับ พี เอส อู้
ปา
ดูอ่ะดูทุกคน
ด
มันมันโมเมนต์ธรรมะเออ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 มัดกัดมัดกัด
เออเออเออ
เข็มอุ้ยยังยังไม่เลิกพองเลยเนี่ยนี่มันจะกัดกบซะแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันมันเอาจริงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูอ่ะ
ปาด
อ๋อ โฟกัสกบซะแล้วล่าสุด ดูอ่ะอ๋อ พี่น้องเอ้ย อู้พี่น้องดูอ่ะเออ
ยังยัง
ยัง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 ไม่จบ
เอามันไม่โฟกัสว่ะ
มันมัน มันพองใส่กล่อง
เหรออ่า
โอเคมาดูตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็น หม้อหม้อหม้อแดง พองปะเห็นเห็นเห็นกบไหมพองไหม ไม่พองมันไม่กลัวอะไรเลย
อืม
ส่วนมากมัน มันไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวกบ เฮ้ยพองหน่อยเฮ้ยมันมันไม่ได้ปิดฉากสงสัยมันจะชินละ
อืมนั่นดิ
มาตัวต่อไป ตัวนี้โอ้ยสีนาคไม่ใช่ไหมอ๋อ อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียวะ
ตัวเมียตัวเมีย
อะไร <laughs> ไม่พองอะเอ้ยนี่นี่นี่สีนาคนี่สีนาค นี่เรียนสีนาคอ้าวเฮ้ย
หิว
กลัวหน่อย <laughs> กลัวหน่อยไม่ได้มั้งกลัวหน่อยก็ได้มั้ง เออมาตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นสีเหลืองทอง สีทองที่แก่ละนะมาดูใกล้ๆนี่
อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
โอ้โหตัวตัวนี้ตำนานมากเลย เลี้ยงมาตั้งแต่ทำคลิปแบบว่าปลาทองเริ่มเริ่มเลยเริ่มต้น
ใช่
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปลาของเซียนตั้มนะ ทีแรกเซียนตั้มส่งให้อย่างสวยเลยสีทองจำได้ไหม
ใช่
ตัวนั้นสวยจริงแต่ว่าเสียดายครับตุย มาโอ้ตัวนี้ ตัวนี้มาจาก พี เอส Betta Farm เหมือนเดิมโอ้สวยงาม ว้าวลายไทยครับผม โอ้ my gosh อ้าว ไม่พอง <laughs> มันจะมีไม้ล่ออยู่นะแต่ไม้ล่อตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนละ
เอา อยู่ในห้อง
ใช่หรอ
เอาไว้ไปตีแมวแล้ว อุ้ย
มันไม่พอง
โอ้
ไม่มันมันแผลเฉยมันไม่พอง
เหรอ
ใช่ ประมาณนี้นะทุกคนโอ้แต่ก็สวยอยู่นี่ขนาดไม่พองนะเนี่ย
อืม
ถ้าพองมันจะขนาดไหนวะเนี่ยแบบโอ้โห สวย
สวยเลิศอยู่
สวย สวยนี่ชะโดชะโดชะโดของเรา
ชะโดเหรอ
ใช่โอ้โหลายชะโด ลองดาว <laughs> ลองดาวชะโด เฮ้ย ไม่พองเลยอ่ะ
เขาไม่ได้กลัวกบเนาะ
จุ่ม จุ่มเลยไหมอุ้ยอุ้ยมาสวบสวบไม้มาตัวต่อไป ตัวนี้อะไรวะอ๋อตัวนี้ที่เอามาจาก ปลาจีนหรือเปล่า
ปลากัดป่า
ใช่ปลากัดป่า ปลาจีน ปลาจีนฮะ ก็ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเออตอนนี้ก็อาเลี้ยงขำๆครับ
ตัวเมียเหรอ
ขำๆไม่มีอะไรใช่อันนี้ไม่มีเหมือนกัน หมดแล้ว อันนี้เป็นปลาช่อน
หมดแล้วได้ไงนี่ไง
เออนี่ไง อันนี้พองไหม
เนี่ย
เอ้ย ซามูผมตุย
ซามู
ใช่ซามูไรโคตรสวยเลยตัวนั้น คือมันตุยเพราะว่าผมให้ลูกน้ำมันเยอะเกินไป <laughs> ก็เลยท้องแบบป่องแล้วแบบโอ้โหวันต่อมาตายเลย มาตัวต่อไปครับอ๋อปลากัดป่าเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นปลากัดป่าของเซตตัม น่าจะ
อีอันนี้สวยอยู่
<laughs> อันนี้ยังไม่ลอกสีเลย
หรอแต่ว่าน้องรอดตัวเดียวนะคะ
ใช่ ใช่น้องรอดตัวเดียวนะคะ หลังจากที่เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ ผสมพันธุ์เพาะพันธุ์
เพราะ
นี่ แล้วก็รอดหนึ่งตัวเด้อ
โตมา
<laughs> ใช่โตอยู่ด้วย
เฮ้ยทำไม ทำไมมันลอยอย่างนั้นวะ
เฮ้ยมันพิการเปล่าวะ
นักท่องตีหรือยังไง
เออ มันหนักท้องเปล่าเฮ้ยมันคือเป็นจังสั้นวะ
ทำไมมันลอยอย่างนั้นวะ ทำไมมันลอยอย่างสั่นอ่ะ
<laughs> แปลกโอเคมาตัวต่อไปก็โอ้โห
อ่า อันนี้เป็นแม่น้องหรือเปล่าวะ
ใช่นี้น่าจะแม่แล้วก็ผสมกับ อะไรนะประกาศอะไรนะ
ผสมกับตัวไหน
นี่นี่ จะไม่ผิดน่าจะตัวนี้
ใช่เหรอ
กัดหม้อใช่ มันเป็นหม้อแต่ว่าตัวน้อยชิบหายเลยนี่ตัวต่อมาครับเอออันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ของละอองดาว นี่ สวยงามตัวต่อไปก็เป็นแม่พันธุ์ที่แก่แล้ว
ดูแก่มากดูอะ
สีก็ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผสมเกต
เพราะว่าน้องแก่แล้ว
ก็คือข้างหน้าบ้านก็จะมีที่ผมเพาะอยู่นะครับแต่ยังไม่ให้ดูดอกไม่ให้ดูดอก เดี๋ยวเราไปประกาศผู้โชคดีหน้าบ้านแล้วกันครับตอนนี้มันเสียงกรอแบบนี้เดี๋ยวไปประกาศหน้าบ้านโฟกัสยัง
เออโฟกัส
โอเคโฟกัสแล้วโอเคทุกคนก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่ผมจะมาประกาศผู้โชคดีนะครับผมเริ่มจากคนแรกนะครับ ได้แก่ โอ้ บังเอียดนะครับเอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> คนแรกได้แก่ ใครวะ รันเหรอรันเนอร์รันเนอร์รันนะครับถ้าอ่านไม่ถูกเอ้ยอ่านอ่านไม่ผิดรันเนอร์รันแปดหนึ่งแปดสองนะครับนี่ อยากได้ เพราะผมอยากเลี้ยงมานานแล้วแต่ผมสั่งไม่เป็นแล้วก็แถวบ้านไม่ขายปลากัดเออก็ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ก็ได้ปลากัดไป เดี๋ยวเลือกให้น้องแล้วกันน้องบอกว่าไม่เคยเลี้ยงใช่ไหม ผมบอกเลยว่าปลากัดหนึ่งสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายที่สุดก็คือหม้อครับ งั้นเอาหม้อไป นี่ ตัวนี้แล้วกันตัวเบิ่มเบิ่ม เลี้ยงง่ายจัดไปเลยหนึ่งตัวตัวเบิ่มเบิ่มครับผมมื
จะมืดๆห
ลืมบอกไปว่านับจากวันวันลงคลิปวันนี้นะครับสามวันนะครับถ้าไม่มีคนติดต่อมาหรือว่าเอ่อติดต่อมาโดยไม่ใช่น้องก็ก็จะเก็บไว้แจกรอบอื่นนะครับโอเคประมาณนั้นเลย อันนี้ก็สำหรับน้องเดี๋ยวแยกไปเลยสรุปสรุปแยกไปปุ๊บลืมเอาใส่น้ำตุย <laughs> สำหรับผู้โชคดีคนต่อไป ได้แก่ไอ้น้องคนนี้นี่หว่า อันนี้คือน้องพี่ไข่หวานเลือกนะครับเลือกผู้โชคดีเคยดูน้องอยู่ใน TikTok หรือเปล่าเออ ผมยังไม่ได้ของขวัญจากพ่อแม่ครับผมอยากได้ปลาแต่มันไม่ใช่ฤดูของอะฤดูมันครับผมเลยอดงั้นเดี๋ยวเอาไปแล้วกันนี่ ให้ไปเลยหนึ่งตัว นี่นี่เอาอันนี้ไปนะครับผม นี่ หม้อน้ำเงิน โอเคตัวเบิ่มๆไปเลย เอาไปเลี้ยงนะครับอย่าเอาไปให้เลสเทียวกิน <laughs> เอาไปเลี้ยงจริงๆนะเออเอาไปเลี้ยงอย่าอย่าเอาไปให้เลสเทียวกินนะ ตัวสุดท้ายครับผมชัยชัยวัฒน์เหรอชัยวัฒน์วิรุณยานะครับเออถ้าอ่านผิดก็ขออภัยอ๋อชัยวัฒน์วิรัญญา เออน่าจะใช่นะครับ ก็ผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วครับพี่ผมอยากได้ปลากัดสีขาวเพราะผมจะเอาไปเพาะพันธุ์เพราะผมมีปลากัดที่ต้องใช้ปลากัดสีขาวผสมครับไม่มีไม่ไม่มีปลากัดสีขาวอ่ะ
ผมจะให้สีแดง
ใช่เอานั้นเอาสีแดงไปก่อนนะ <laughs> เอ้ยมันสีขาวอยู่หัวสีขาวอยู่ ดูไม่ให้เอ้ยเอา นี่
ก็ถ้าไม่ติดต่อมาก็แสดงว่าไม่อยากได้ไง
ใช่แต่ที่ไม่ติดต่อมาก็แสดงว่าไม่อยากได้นะประมาณนี้โอ้ตัวนี้สวยจริงดูดิโอ้หางไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยมันมันแบบสวยจริง แต่แต่หัวมันจะขาวๆนิดนึง แต่ก็สวยนะเอาไปเลี้ยงแบบว่า สายแบบคลีนๆแบบจัดตู้น้อยๆอะไรแบบนี้ผมว่าสวยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับผมอ่าภายในวันที่ลงคลิปแล้วก็นับไปอีกสามวันนะครับถ้าผู้โชคดีไม่ติดต่อมาก็เดี๋ยวผมจะแจกในรอบต่อไปนะครับอ่ะซึ่งในรอบต่อไปก็แจกเหมือนเดิมสามรางวัลนะครับผมนะ
ติดต่อมาทางไหนคะ
โอเค ทาง Facebook นะครับส่วนตัว นี่เฟซนี้เลยเดฟเดฟครับผม มีเฟซเดียวนะครับผมอ่าคนติดตามประมาณ แปดพัน นะดูคนติดตามดีๆด้วยโอเคประมาณนั้นนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถึง หนึ่งแสนวิวเหมือนเดิมก็จะแจกเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะยินดี see you again next time goodbye กติกาก็อยู่คอมเมนต์ นะจ๊ะ จุ๊บๆ